มาถึงเทคนิคที่เรียกว่าการ hammer on นะครับ hammer on คือการดีดครั้งเดียวแล้วควบนิ้ว จะเป็น นี่คือ hammer on เหมือนกัน ที่ง่ายที่สุดก็คือ ดีดครั้งเดียว นะครับ สองลักษณะของสองบาร์ สองบาร์ เนี่ยครับเนี่ยครับระยะห่างมาสอง สองบาร์เท่ากับหนึ่งเสียง Hammer on เฉพาะขาควบมานะ ถ้าสะบัด เรียกว่า pull off เนี่ยเป็นหลัก เนี่ย hammer on